วันนี้นะครับรวมไปถึงนะฮะหน่วยงานนะครับขอความเป็นระเบียบเรียบร้อยสักนิดนึงนะครับ
การนะครับทั้ง ส่วนกลางส่วนภาคส่วนท้องถิ่นพนักงานรัฐวิสาหกิจองค์กรภาคเอกชนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทีมงาน ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้เองเนี่ยเรามาร่วมงานประเพณีสรงน้ำพระรดน้ำนะครับเพื่อขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกวันนี้นะครับซึ่งเป็นประเพณีสำคัญที่ได้สืบทอดสืบต่อกันมานะครับเพื่อแสดงออกถึงความเคารพรักและกตัญญูกตเวทีต่อเจ้าเมืองหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเนื่องในโอกาสวันเริ่มศักราชใหม่ของไทยนะครับซึ่งในโอกาส ประเพณีสำคัญนี้นะครับกับผมนะครับรวมถึงพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับโดยเฉพาะยิ่งพระพุทธชินราชนะครับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายนะครับพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกภาคส่วนนะครับ ก็ขอกราบขอพรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเพื่อความเป็นสิริมงคลรับวันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยในครั้งนี้ด้วยครับ
สงกรานต์นะครับสรงน้ำพระแล้วก็รดน้ำขอพร นะครับ วันนี้ผม นึกย้อนหลังไปแล้วนะครับเริ่มมาแผ่นดินพิษณุโลกเนี่ยตั้งแต่ตุลาที่ผ่านมา นี่ก็เข้าไปเดือนที่เจ็ดแล้ว หกเดือนแล้ว ตลอดระยะเวลาหกเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ ทำงานร่วมกับพวกเราอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับอะไรที่สามารถที่จะช่วยได้หรืออะไรที่ เป็นข้อเสนอแนะในการทำงานได้นะครับก็จะพยายาม ผลักดันหรือว่าเสริมให้ท่านมีความเข้มแข็งนะครับ หกเดือนที่ผ่านมานะครับก็ได้รับความเมตตาจากหลายๆฝ่ายนะครับจากทุกๆคน ในการ ให้คำชี้แนะหรือให้การตอบสนองต่อแนวทางที่ผมโลกและผมคิดว่า สิ่งที่ท่านทำทุกอย่างที่ผ่านมาเพื่อคนพิษณุโลกนั้นย่อมเป็น คุณงามความดีที่ท่านทำไว้ให้กับแผ่นดินเมืองนี้นะ ครอบครัวทุกคนนะครับมีความสุขและก็ต้อนรับเทศกาล สงกรานต์และวันครอบครัวอย่างมีความสุขแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ขอให้ช่วยดูแลคนในครอบครัวขอให้การเดินทางไปไหนมาไหนขอให้คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับก็
หัวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้นะครับทั้งห้าท่านด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะนำทีมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกค่ะและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับ ทั้งสามท่านนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับกับงานประเพณีที่ดีงามนะครับของไทยกับการสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้
เป็นเรื่องงามยามดีกับสถานที่ที่เป็นสถานที่ของประวัติศาสตร์ด้วยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่เริ่มต้นใหม่
อืม ครับ นะครับคุณพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาลิสานะครับคุณทรงพลวิชัยขัดคะคุณวาทิตปัญญาคมครับทั้งห้าท่านนะครับวันนี้ทุกท่าน ก็คงจะได้ขอพร
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะคะของจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะก่อนที่ทุกท่านจะหยุดยาวไปอยู่กับคนในครอบครัวหรือว่ากลับบ้านวันนี้นะคะขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลกกันก่อนแต่ก่อนอื่นหลังจากที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกทั้งสามท่านส่งน้ำพระเรียบร้อยแล้วใช่แล้วค่ะ
ครับเป็นแถวเดียวนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้รดน้ำกันทั้งห้าท่านด้วยเริ่มต้นที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อีกสักครู่เดียวนะคะตอนนี้อยากขอความร่วมมือนะคะพี่ๆช่างภาพเข้าใจนะคะว่าตอนนี้เราข้างหน้านู้นนะคะยังว่างอยู่ไปต่อแถวเป็นหน่วยงานได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะให้เข้ารดน้ำท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดรวมไปถึงท่านรองเนี่ยเป็นแถวเป็นหน่วยงานไปนะคะตอนนี้ขออนุญาตเปิดทางนิดนึงนะคะทางด้านซ้ายมือของเต็นท์ยังว่างนะคะ
การทำงานต่อจากนี้ขอให้มีแต่ความราบรื่น มีแต่ความสุขนะความสนุกสนานรื่นเริง
นำหัวผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กลองยาวก็บรรเลงนะคะเพื่อสร้าง ความสนุกสนานความคึกคืนใครที่ส่งน้ำพระเรียบร้อย
ภาครัฐภาคเอกชนนะภาคประชาชนทุกคนเลยที่มาร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามนะครับกับสง
มีการจัดเป็นเป็นเทศกาลแห่งความสนุกสนานนะคะ